วิธีสละจีวรที่เป็นนิสสัคคี สละแก่สงฆ์ ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาสงฆ์ ห่มอุตราสงฆ์เฉียงบ่าข้างหนึ่งกราบเท้าภิกษุณีผู้แก่พรรษานั่งกระยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่าแม่เจ้าจีวรผืนนี้ดิฉันแลกเปลี่ยนกับภิกษุณีแล้วชิงเอาคืนเป็นนิสสัคคีดิฉันขอสละจีวรผืนนี้แก่สงฆ์ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ภิกษุณีผู้ฉลาดสามารถพึงรับอาบัติ พึงคืนจีวรที่เธอสละให้ด้วยยติกรรมวาจา ว่าแม่เจ้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าจีวรผืนนี้ ของภิกษุณีชื่อนี้เป็นนิสสัคคีเธอสละแก่สงฆ์ถ้าสงฆ์พร้อมกันแล้วพึงคืนจีวรผืนนี้ให้แก่ภิกษุณีชื่อนี้ สละแก่คณะ ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุณีหลายรูป ห่มอุตราสงฆ์เฉียงบ่าข้างหนึ่งกราบเท้าภิกษุณีผู้แก่พรรษานั่งกระยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้าทั้งหลายดิฉันขอสละจีวรผืนนี้แก่แม่เจ้าทั้งหลาย ครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ พึงคืนจีวรผืนนี้ให้แก่ภิกษุณีชื่อนี้ สละแก่บุคคล ภิกษุณีรูปนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุณีรูปหนึ่ง ห่มอุตราสงฆ์เฉียงบ่าข้างหนึ่งนั่งกระยงประนมมือกล่าวอย่างนี้ว่า แม่เจ้าดิฉันขอสละจีวรผืนนี้แก่แม่เจ้าครั้นสละแล้วพึงแสดงอาบัติ ดิฉันคืนจีวรผืนนี้ให้แก่แม่เจ้า